บางคนก็ลงทางพุทธนะ
นวดมันก็ได้เจอคนนี้
อันตะเลย ทักทายสบายดีแล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสู่คู่สู่คนเนาะสบายดีพี่น้องอยู่ฝั่งไทยหรือว่าพ่อแม่พี่น้องอยู่ฝั่งลาวรวมทั้งพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ต่างประเทศที่ตามแล้วก็รับส่งคิวสดสอขอทักทายสบายดียามเช้าเด้อพ่อแม่พี่น้องยามเช้าไม่สอนไปได้พาพี่พาน้องไปหาอยู่หากินทั้งเลย มื้อนี้ว่าสิได้เดินทางเข้าเมืองเข้าไปหาซื้อน้ำมันทุกคนเพราะว่าใกล้สิฮอดยามมันดำหน้าหรือว่าไถนาแล้วก็เลยว่าสิไปซื้อน้ำมันกะเกมไว้ในทุกคนได้ไปมื้อนี้ก็มีบ่วาดอีเมแล้วก็คันทวอนน้อยขี่รถไถไปทุกคนไปเดี๋ยวที่ตามหนทางไปเบิ่งน้ำเดียวทุกคน
ไปให้เลยก็เนาะ
เอากระตุกไปซื้อน้ำมันทุกคนเพราะว่าสีไทยฮุดหน้าแล้วนะ แล้วก็ซื้อกาเกมมาไว้ ใกล้สิฮอดยามมันไถหน้าดำหน้าแล้วทุกคนมื้อนี้นะบรรยากาศคือฝนสิตกนี่บางทีก็ฝนห้ำ ฝนห้ำน้ำทางทุกคน ขี่รถไถไปนะได้ไปหลายคนกันขี่รถจักรนะได้ไป น้อยคนคันทวอนสบายดีก่อน คันทวอนพี่นะพี่ สบายดีป้าลุงพี่นะพี่เอ็ดเพื่อนนั่นนะ มาโดนก็จะเอ็ดเพื่อนนี้นะอายทุกคนตัดผมไหม <laughs> บอกเลยทุกคนคันทวอนตัดผมผู้เดียว <laughs> พี่เลอ โอ้โห ดิ <laughs> ตัดผมเองทุกคนนะนี่ จะได้รุ่นนี้นะก็เลยตัด ไปเดี๋ยวติดตามหนทางไปเบิ่งกันเดียวทุกคนว่าทางมันสีเนี้ยสำเร็จเนาะ บางทีกับผลห้ามโหทุกคนเลย ว่าถือเสื้อกันฝนไปนำล่ะ บ่สบายดีกับบิสบายลักอาย <laughs> ลักอายตัดผมกี่ลาย <laughs> ไปทุกคนเดี๋ยวเดินทางก่อนเขาเจ้าเฮ็ดทางใหม่ทุกคนเลยเขาเจ้าสีเฮ็ดทางแดงได้บัดนี้ได้บ้านจะโซนนะ เฮ็ดอันแถวหมู่บ้านนี่แหละทุกคน เดี๋ยวออกไปเดินทางก่อนมานี้นะ
ไปทางไรนะค่ะเนาะ
เขาเจ้าเฮ็ดทางใหม่ได้บัดนี้นะ เฮ็ดเฮ็ดทางยามฝนหน้าฝนทุกคน โอ้โห มืดฝนฝนตกห้ำเลยแบบนี้ ฮะ ไปไปไปเมือง <laughs> เจ้าเฮ็ดทางแดงทุกคนเลย ทางเดินตามหมู่บ้าน ตกกาตกบุงมาแล้วได้ ตอนนี้ก็ฮอตเซ่แล้วทุกคนในทางเซ่หรือว่าโคนี่ก็เขาเจ้าเปิดเฮือเที่ยวแล้วทุกคน เฮ็ดถือว่าน่าจะแล้วแล้วมั้งเจ้าเที่ยวอยู่ ฮอตเซ่แล้ว เซ่นี่ก็เขาเจ้าเปิด เฮือเที่ยวอะไรทุกคนให้แล้วล่ะ บางคนก็ลงทางพุ่นนะ อืมน้ำเซ่ก็ ฮอดบ้านผู้หินละ นี่ก็โคบ้านผู้หินทุกคนเลย โอ้ยก แล้ววันเอ็ดพนอนไรนะฮะ เสื้อกันฝนฝนยังมีตกไปโก้โพเจ้าของแล้วมานี่ ฝนก็เริ่มยิบลงมาแล้วนะทุกคนเลยลงเม็ดละ ยับยิบยับแล้วนะ ลงเพลงก็เนาะ วันนี้มีมีแดดเลยทุกคนมีแต่มืดฝน อันนั้นว่าหนาวบ่เอ็ดเพอตุ้มอันนี้อยู่นี่นะฮะ อ่อนอันหานเวกินเผอเลยทุกคนเลยหานประจำของเกสรเลยนะหานโปรด ฝนก็ไม่ได้ตกมีมีอยู่นี่นะทุกคน เดี๋ยวจอดกินเผออยู่นี่นะทุกคนกินเผอหรือว่าก๋วยเตี๋ยวข้างหน้าพุ่นบ่อนั้นที่เกสรนั่นแปลงรถก็มีอีหานหนึ่งทุกคนที่นี่ก็มีอีหานหนึ่งนะ แล้ววันกินหม้อเพอนะฮะ <laughs> เอ็ดเพอเดี๋ยวนี้นะไป เดี๋ยวลงไปหากินเผอก่อนทุกคนไอ้เพราะว่า
เอาน้ำเงินน้ำหมูมานะ
เมียนอายอยู่ฝั่งไทยเพิ่นพะเงินมาเฮเลงครอบครัวซื้อเพอเนี่ยเลงอีแม่
บอก มันจะพัง
<laughs> แล้ววันเนาะ ซื้อเฟอเลง ครอบครัว ไปไปลงไปหากินเผอก่อนทุกคน ไปหากินเผอกินของ เขาเมืองเสียเงินได้บ่แม่นได้เงินเด้ ได้กี่ท่านความซื้อ มา ลูกค้าบิมี่ว่ามัน ล้างมือวัน มาแล้วมาแล้ว เอาว่าอันทวันบ่ได้กิน
ว่ามากินต้มผักเปะเลยคือหม้อนะกินมากินแล้วมาเช้ามันมาอืดมาละ
<laughs> ข่าวว่าเฮ้อ <laughs> ปรุงเครื่องก่อนทุกคนนะ สั่งมาแล้ว ใส่เยอะๆจะได้เค็ม
มันกินกาแฟนะโอ้
ก๋วยเตี๋ยวน้ำตก ขาดบ่ได้คือเผลอเฮามาเมืองกิน กินตลอด ใส่หลายเผ็ดหลายมากิน <laughs> อืม แซ่บแล้วบ่ ฮะ
เลยก็
อืม เกินหลาย อ่าได้เวลากิน ชิมมันก่อนมันสิแซ่บอยู่วะนี่
เสื้อ
อืม แซ่บมาเด้อทุกคนกินเฝอ
นวดมันก็ได้เจอพอดีเอามาจอนเจอ
นี่ว่างคุณนั้นไหม ประมาณนี้แหละทุกคนนะ พักง่าย ไปเร็วแซ่บบ่
ครับ
แค่บางอย่าง
หันทวันเลยแซ่บบ่ ก็หันหน้าหนีตลอด <laughs> แซ่บบ่แม่ มากินเฝอ อือหือ
ไม่เอาเลยคือแม่กัน ไม่เอา
มาจ้าทุกคน กินก๋วยเตี๋ยว น้ำตก ของโปรด
คุกลีหมกวินี่ มีชื่อเขา
อืม ค่ะ อือหือ ทุกคนตอนนี้กากินเฝอหรือว่าก๋วยเตี๋ยวกาอิ่มไปที่เรียบร้อยแล้วทุกคน ซื้อเฮออีเมเนี่ย ว่ามีอ้ายฮักอยู่ฝั่งไทยเพิ่นพากเงินมาเพิ่นสอนซื้ออยู่ซื้อกินพอดีกับอันเฮาเมืองเนี่ยทุกคนเลยซื้อเฝอเลี้ยงเขาอีเมแล้วก็เฮาไปซื้ออันน้ำมันลงหน้านำนะทุกคนสอนก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณอ้ายเพิ่นหลายๆเด้อขอเขาอยู่ดีมีแรงปรารถนาสิ่งใดขอได้สิ่งนั้นขอร่ำขอรวยพี่น้องคำอวยพรเล็กๆน้อยๆไปเดี๋ยวเฮาเมืองต่อก่อนอืม สร้างขึ้นรถบ่ <laughs> พอแวะอันแวะกินเพออยู่อันข้างทางนี่ทุกคนนะเฮายังมีเฮาฮอดในเมืองเนาะคันว่าอิ่มบ่ฮะอิ่มบ่อ่ะปิดเด้อพี่อิ่มบ่กินเพอนะ <laughs> จะเลิกตัดผมใหม่นะงามบ่ไปแม่เบิ่งมึงดูไปทุกคนไปต่อแล้วก็นี่กินอยู่ร้านนี้ทุกคนมาแปลงรถอยู่นี่กินอยู่นี่รอบนี้กินอยู่หันเพราะว่ามันมีสองร้านร้านที่เราแปลงรถรอบก้อนนี้นะก็กินอยู่นี่นะทางนี้เจ้าเฮ็ดหน้ายอดทุกคนนะนี่หน้ายอดหน้าว่านนะเออต้องนี่ทางนี้ก็ทุกคนเข้ากำยาปนปีเดียวอยู่ทุกคนเลยเจ้าเฮ็ดหน้ายอดทางนี้ก็ยาวเติบไปเลยทุกคนเลยมาวันนี้นะพระเจ้าเฮ็ดทางทุกคนเฮ็ดโผนะโผทางเทิงพวกเขาเจ้าให้เที่ยวทางลุมเมาเพราะทางเทิงเขาเจ้าเฮ็ดโผ
มีทอดพี่เลย
มารอบก่อนนี่ทางง่ายยะเนาะพอรอบนี้เจอทางแห้งเนี่ยละรอบก่อนนี่ฝนตกทุกคนน้ำตูดน้ำตอกอยู่เจ้าไอ้โผทางเทิงนี่แหละทุกคนยังไม่ทันเสร็จแล้วอยู่ใดโผเล็กมาฮอนในเมืองแล้วทุกคนเนี่ยเอามาฮอนทางดับแล้วได้มื้อนี้บรรยากาศล่มเลยนะฮอนทางดับนะขาลบมือยังอันซื้อน้ำมันทุกคนเลยเดี๋ยวไปเฮาตลาดก่อนนะบัดมือแล้วก็ซื้อเลยน้ำมันกะเดี๋ยวมาจอดเฮ้ยแม่ซื้อเครื่องอยู่หานเขาเจ้านี่สอนก็สิได้ไปเลาะตลาดเลยทุกคนเลยจอดรถไว้นี่นะเพราะว่าอีแม่สิซื้อเครื่องมือขายก็ซื้อน้ำมันเมื่อขายแน่แต่สอนก็ซื้อไว้ไทยหน้าแน่นะทุกคนไปเดี๋ยวไปเลาะตลาดก็มานี่นะถาวรกันเฮ็ดที่เลยมาฮอดแล้วก็เดี๋ยวไปเลาะตลาดหาซื้อเครื่องมือกินซื้อของกินเมื่อกินอยู่บ้านก่อนทุกคนเลยเดี๋ยวไปเลาะเบิ่งว่าสอนสิซื้อไปเลยแน่เนาะซื้อไปเลยไปย่างไปเพราะว่าเพิ่นมาแต่ตัดผมทุกคน <laughs> ตัดผมทรงใหม่
ได้ได้ได้
เดี๋ยวเลาะตลาดตะลุงก็มัน
เนี่ยเออได้
ได้ซื้อบ่คะนะวันฮะ
เอานี่ป่ะ
ไปไปบ่มีเงินเด้อชุมเจ้าเด้อเดี๋ยวเลาะตลาดหาซื้อของอยู่ของกินแล้วก็สิได้มื้อซื้อน้ำมันมื้อทุกคนนะซื้อแม่เจ้าเจ้าเจ้าจะได้เกิบเอาส่งบ่ เดี๋ยวมาเลอะส่งให้สารวอนก่อนทุกคน ตัวนี้เดี๋ยวละ ตัวนี้ เอาตัวเลยหืเอาเลอะมึงนี่
เอาตัวนี้
นะตัวนี้ก็มี
จ้ะ
ส่งหรือว่ากางเกงรุ่นนี้รุ่นบางหมดเลย ตัวหลุมไม่ได้ ตัวนี้น้อย อันนี้น้อย เลอะสีส้มมันว่า เออเลย เห็นแล้วว่าเบิ้งเงยขึ้นมาเลย <laughs> มันน้อยเพิ่นว่าฮะ ตัวเธอเลยส่งนี่นะ สามสิบเอาเอาตัวนั้นบ่ งามบ่ตัวนั้นน่ะพอดีบ่นะแม้มันน้อยเพิ่นละลูกพี่เอาตัวนี้ เอาเลยมันก็มาพี่พี่ ซื้อของอยู่ของกินเมื่อได้บ่ นะหรือวันขนม เอาเฮ้ย ฮะ ซื้อซื้อ ซื้อวัน ซื้อมากิน
ไก่ ที่เหลือสิบพัน
กินเตอมันนี่ ปิ้งละสิบบอยนะ จะเอาตัวเลยเนาะ
ใช่ ตรงนี้เขาตัดเขาตัดได้เลยบ่ เขาตัดโดยตรงเลยบ่
ฮะ มัดเลยมัดสิบบ่
โดย
อืม
เอามาเดียวบ่
อืม สวัสดี
<laughs> เออว่ะ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเอาช่องมาเป็น
หน้าพักนะก็เอาเฮาสองมัด อืม ซื้อผักซื้อยา
อืม
มีมีแล้วก็ซื้อ
ซื้อกินอย่างนี้
<laughs> ซื้อซีนหมู เอาครึ่งโล
เอาแบบไหนก็เอาชิ้นสันในนั่นนี่บ่
งามอะไรเนาะ
ชิ้นใหม่
ชิ้นไหมวะ
อืมชิ้นใหม่
อืม ซื้อชิ้นหมูเมื่อลาบ เพิ่งเลิกกับป้านเลิกกินแล้วลาบนะเห็นว่าก่อนนี้ ซื้อชิ้นหมู
หกสิบหกเอาหกสิบห้าหกกรัม
ซื้อชิ้น หกสิบห้าบ่ ซื้อครึ่งโล
เควินได้ระบบประแดกเหลืองนะ
เออแล้วเอาแล้ว
เอาไป อ่ะ อืม ได้หลายแล้ว เอาไป
นะ
เด้อเด้อเด้อ ตอนนี้ก็ เข้ามาจากตลาดทุกคนตอนนี้ได้ ได้เครื่องหลายอยู่ได้เมื่อวานก็ได้ส่งแน่สดก็ได้ส่งหันทวรก็ได้ส่งวาดได้ส่งก็ได้เกิดมาซื้อ ชิ้นหมูหมูลาบรอบก่อนซื้อป่ารอบนี้ซื้อชิ้นหมู ซื้อผักซื้อหญ้าเนี่ยทุกคน ซื้อซีนเครื่องโลมีแต่ซีโล้นๆเลยได้ มีแต่สแงะหน้ามีทรงเซอร์ ซื้ออันโทเนี่ยพักเนี่ย ซีนใกล้ อันนี้หวานหันทวรได้ได้เพอ หันทวรก็ได้ส่งทุกคนนั่น ได้ส่งเกิบ เกิบบวาดส่งเนี่ย เดี๋ยวสิได้เมื่ออันนี้อีแม่ซื้อเมื่อขายทุกคนเลย น้ำมันกระทาเยอะเมื่อ
มือดังใช่ไหมตีฝนตกใช่ไหม
เมื่อซื้อทางอ้อพุ่นเลยน้ำมันกะ
ที่จะออกละ
แม่ซื้อเมื่อขายเนี่ยน้ำมันกะทุกคน เพิงไปเลาะตลาดแม่ได้หลายเลยทุกคนเลย หมดหลายเติบเงินกะ <laughs> แต่ว่ากินน้ำปั้นมานะ
กินเหล้า
เดี๋ยวได้เมื่อแล้วก็แวะซื้อน้ำมันก็ยังเมื่อทุกคน แวะซื้อน้ำมันข้างทางนี่นะร้านนี้จะเป็นร้านทางอ้อทางเมื่อบ้านทุกคนเลย นี่เลยร้านใหญ่มาก น้ำมันกะ ลิตรละสาวป่าย สิบป่าย คือแต่นะกระโซนนะสิบป่ายเลย แม่เอามือขายเนี่ย ลิตรเท่าเลยน้ำมันนะ <laughs> อ่า ถ้าเอากระตุกนั่นได้ไหมนะถ้าเอาเต็มมาไม่ห้าแสนกระตุกนะเอาเมื่อไทยนะ
เต็มล่ะ มันรถไถมัน
อ่ามันรถไถเมื่อไว้ไถหุดหน้า แม่ซื้อน้ำมันเมื่อขาย ขายช่วงเขาเจ้าไถหน้าดำหน้า สองพ่อลูกนะกะเฮาไปเมาเคิงอยู่ ซื้อแล้วเรียบร้อยแล้วทุกคน สะสอนนะเอากระตุกนี่แหละสี่แสนได้บ่กันหลายนึงคนเลย อัดไว้เต็มหมดละ แม่ซื้อเมื่อขายนี่ อันนี้ซื้อเมื่อไถหน้า ซื้อน้ำมันแดงน้ำมันรถไถ ฝนตกที่นี่ทุกคนนะเป๊ะหมดเลย อื้อหืออัดฝานไว้นะฝนตกนี่นะเป๊ะหมดเลยได้ สงสัยฝนห้ำเลาะ เลาะมืออยู่ทุกคนเลยนะยิ้มยับยิ้มยับอยู่นี่กะ แม่ซื้อเครื่องเต็มรถ
น้ำพอดี
หืมตุกนี้เพิ่มมีมี
ทันได้ซื้อ
อ่าเฮาคืออาร์ตอะซะ ทำบ้าเนาะ
เรามีทันได้ขึ้นเบิ่งพี่อาร์ต
ตัวนี้ ไม่เชื่อทงยางเอาไหม
มันไม่เชื่อนะทางยาง
ซื้อเมื่อไถหน้าก็ซื้อเมื่อขายเนี่ยทุกคนของอีเมเนี่ยซื้อเมื่อขาย อันนี้สอนซื้อเมื่อไถหน้า สองพ่อลูกนะคะพาเดี๋ยวไปกินเพื่อได้ คนตอนนี้ก็ซื้อน้ำมันก็เต็มกระตุกเป็นที่เรียบร้อยละเดี๋ยวจะได้เมื่อเฮิรนก้อนวันนี้นะเดี๋ยวเมื่อพบเมื่อพอเดี๋ยวก็จะสอนอยู่เฮิรนพุละว่าสอนสี่เฮ็ดเดี๋ยวเลิกกินซีนหมูที่ซื้อมากะเพราะว่าซื้อซีนหมูเมื่อกินอยู่บ้านเคิงโลทุกคนแล้วก็ซื้อทรงเซอร์ของอันบวาดกับคันทวอนแน่บวาดเป็นก็ได้เกิก สอนก็ได้ส่งคันทวอนก็ได้ส่งบวาดก็ได้ส่งทั้งเซอร์ทุกคนเดี๋ยวจะได้เมื่อก็หน่อยเดี๋ยวเมื่อพบเมื่อพอเดี๋ยวก็สอนอยู่เฮิรนเพื่ออะไรทุกคน อู้ฝนสิห้ามโหพ่อจังนี่กินนี่ก็ตกทุกคนได้แต่ตกมีแห้งได้ มืดอยู่เลยได้ เดี๋ยวมืดก่อนวันนี้นะ ออกเดินทางได้กันนะว่านั่งอยู่ข้างหลัง ออกเดินทางกลับบ้านเลย หอดแล้วหอดแล้ว มาหอดแล้วทุกคนเลยหอด แคมเฮิร์นเลยได้ เฮิร์นหัวหน้าเพิ่น วิทย์มานี่ก็เฮิร์นจะสอนเป้เดียวนี่เลย คนตอนนี้กามาฮอดเฮิร์นเป็นที่เรียบร้อยได้ มื้อนี้ก็ได้ของอยู่ของกินประมาณนี้ทุกคนนะได้หนังเข้มแล้วก็ซีนหมูแล้วก็โถพักเนี่ยทั้งทรงทั้งเสื้ออันของเขาบวาดกับคันทวันเอาไว้แล้วนะ เพราะว่าเพื่อนนั้นซื้อเกิบคู่นึงแล้วก็ซื้อทรงแม่คันทวันก็ได้ ส่วนก็ซื้อซื้อคนละชุดคนละตู้ทุกคนนะ เดี๋ยวขึ้นไปหาให้กินให้อยู่ทางอีเมลเพิ่นเอาเฟิงลงนะทุกคนเดี๋ยวสอนจะได้ขึ้นไปหาให้กินให้อยู่ก็มีนะ ไปข้างนอก ลาดขึ้นที่ เฮ็ดเลย กินหอดเทือ เพราะว่าเพิ่นจะกินปิ้งไก่ทุกคนซื้ออันปิ้งไก่กับมัน จ้างมานะเตอไก่ทุกคน ปิ้งมันส่วนชื่ออยู่ตลาด อันนี้กิน ปั้นทุนไปก่อนทุกคนห้องท้องเนาะ ซีนเฮาก็ซื้อเอาครึ่งโล
นี่ก็ไปเล่นกันตำโท่นี่
หนังเข้ม
ฮะ
มีละมะนาว
อืมนะ
เนี่ยผักกับอันโททุกคนเผากินกับหนังเข้มนี่แซ่บเลย แล้วละซีนนี่ให้ให้ละกิน หิวข้าวแห้งแค่พอดี ห
ตัดอ่ะ
ดาดขึ้นมาฮอตเฮิร์นแล้วก็เดี๋ยวสอนได้ล้างซีนก่อนทุกคนนะว่ามันเป็นซีนนั่นตลาดทุกคนต้องล้าง บ่ฮู้ว่าเขาซื้อไปเลยแน่นะ มันคือได้ซีนนั่นสดๆที่เขาเจ้าคาใหม่ๆเลยอันนี้ก็ สดลื่นรอบก้อนนี่ทุกคนนะซีนก็งามงาม รอบก้อนนี่ซีนดำดำเลยว่านะสอนซื้อนะ ซื้อเอาเครื่องโลทุกคนนี่ก็ปั้นเลิกกินเลยเนี่ยเพราะว่ามันมีแต่ซีนโล้นๆเลยนะ ก็มีหนังอยู่นะ ล้าง ล้างก็เอาไปซอย สิได้ซอยดาดลาบ ได้กินอาหารดีได้เหมือน นี่ หมูพันอันนี้เนาะทุกคน หนังมันนะ เอาแหละเดี๋ยวไปซอยก่อน เดี๋ยวมาซอยซีนก่อนป้าซีนกับซีนงามอะไรทุกคน ซอยซีน โอ้ยมีดนี่กะ ปาดซีนฮอดมีเก้า ไม่ได้มือเขาตกได้เอง ซีนสดๆงามๆทุกคน เจ้าว่า เอามาใหม่ๆ
ทางรอดทางเราทาง
มีซ่าฟาดมือเจ้าของ นี่ นี่
ปีปีปี มีดังนะเจ้
ลาบ เดี๋ยวได้มาซอยซีลาบก่อนทุกคนเลยแต่ก็ว่าจะปิ้งกินกับมันตำโทษแล้วแต่บ่วัดเพิ่นตำละ บ่วัดเพิ่นจะกินข้าวแห้งก็เลยว่า ซอยลาบ วาดก็มาแต่ มาแต่เมื่อก็ยังหิวข้าวอยู่ <laughs> นี่บ่พ้นก็คือลาบนี่แหละ เปลี่ยนใจไหมแล้วทุกคนเลยสิเอ็ดดาดโค โคดาดเอากินกับตำโถวาดเป็นตำแล้วแล้วโถกอะ ถ้าเท่าดาดซื่อนะดาดดาดใส่ผักโบหอม กินประมาณนี้แหละมื้อนี้ กินก็มีจงไว้กินแรงนี่ก็มี นี่อันนี้ก็จงไว้กินมื้อแรงให้กินประมาณนี้ละเดี๋ยวไปโคปรุงเครื่องกันมานี่ ตอนนี้ก็ซอยแล้วไปที่ร้อยนี่จงไว้กินมื้อแรงทุกคนนี่ เฮาสิโคสิดาดเอาประมาณนี้แหละ สิได้ปรุงเครื่องก่อนนะบัดนี้ สิได้ดาดเอานะทุกคน ดาดกินกับตำโถแต่ก็ว่าจะปิ้งแต่มันนานสุกคันปิ้งเลยทุกคนเลย ก็เลยว่าสิได้ดาด มันหอม ดาดใส่ผักโบ เสือหลาอยู่หลาเดี๋ยวทุกคน ไปเดี๋ยวเอาไปโคก็มัน โคไปดาดก่อน ถ้าจะปรุงยังเอาลงนะอันผักโบกอะ ปรุงเครื่องเรียบร้อยแล้วก็มาขาขึ้นก่อนทุกคนเลย ซื้อน้ำน้อยนึงยันไฟไม่มอนะ สิเฮ็ดโคสิเฮ็ดดาด ดาดใส่ผักโบ ซอยกระต้นคือๆเนี่ยเด้ทุกคนนั่น เนาะ ใส่กระเทียมให้มันสีหอมๆซีนก็งามงามซีนหมูนะทุกคน หมูหมูพันซีนนะมีมันพันมันทุกคนนะนี่ มีมีมันมีแต่ซีน อ่าเดี๋ยวถ้ามันสุกบัดนี้ ตอนนี้ก็พดแห้งแล้วเดี๋ยวเอาผักโบกับผักหอมลงก่อนทุกคนเลย เอ็ดเมนูโคซีนหมูใส่ผักโบอ่ะวันนี้นะ โคแล้วกินกับตำโถอ่ะทุกคน ตำโถกับบวัดเพิ่นตำแล้วแล้วเนาะ ลาบก็กินมีเมดโดดทุกคนฮะก็จะสอนจงไว้กินมื้อแรงนั่นเลย อันนี้โคกิน กินพอได้อัน อุ่นท้องทุกคน ซีนหมูอันอยู่ในเมืองเนี่ยคือซีนหมูสดๆที่ ข้าเอาอยู่บ้านเฮาเด้ทุกคน ซีนหมูซีนหมูในเมืองน่ะอยู่สีดอนๆโอ้ยว่าก็ปิดๆทื่อๆล่ะ ใส่หิวเข้าแล้วบ่เลยเด้อ อืม อืม เออพักแล้วก็พดแห้งอันนี้เนาะทุกคน เดี๋ยวสอนสิได้ปรุงก่อนนะ ปรุงตักแกง ปรุงตักกินข้าวก่อน ว่าบีมันกับมันอยู่เนาะ ตักก่อน โคเอาในเลาะมีในทุกคนเลย ไป เอาไปกินก่อน ข่าวอะไรเนาะ มามาทุกคนของอยู่ของกินเรียบร้อยอันนี้สีมือสอนอันนี้สีมือบวาดตำโทมื้อนี้โคซีนหมูเสิร์ฟผักโบแล้วกินกับตำโททุกคนเลยมาเด้อกินข้าวนำสอน ปลาทิโต เฮ็ดไปเลยบัดนี้ เนี่ย อื้อหือ สุดยอดเลยทุกคน มา มากินข้าว อือหือ แซ่บแซ่บ ซื้อซีนหมูเครื่องโลกันแล้วปกหลายทุกคนนะ ขอลาบนะ กินมีมดรอบก้อนนี้ก็ยังกินมีมด อืม อืม อ่ะอ่ะ
ตอนใหญ่แท้
อืมอิ่มเลย